นี้นะครับ จะลองอัดวิดีโอไปด้วยว่า วันนั้นเราได้บันทึกไว้นะครับ เกี่ยวกับอะไรมั่ง จริงๆตำรานี้เป็นตำราโบราณนะตำราโบราณนะเขียนมาเขาบอกว่าตั้งแต่สมัยยุคนู่นนะมั้งอยุธยาสุโขทัยอะไรก็ตำราก็บอกสอนลูกหลานกันมาเรื่อยๆลูกศิษย์ลูกหา ก็จะจดมาจำมา นะครับ แต่ก็เป็นตำราโบราณนะ เพราะว่าจะเป็นในแนวพราหมณ์มากกว่านะตามที่ผมอ่านดูเป็นออกทำแนวแบบแนวพราหมณ์มากกว่านะ เป็นพราหมณ์เป็น เนี่ยพวกดาวพระศุกร์พระเสาร์อะไรดาวราหุลแทรกพระพุธนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยผมก็ นะ มันก็เป็นอะไรที่เก่าแก่ นะ เนี่ยพวกเทวดาเสวยตามอายุวันอาทิตย์วันอะไรของเขาเนี่ย มันเป็นตำราโบราณ นะ ผมไม่ได้รื้อดูเลยว่า พ่อเขาเสียบอะไรไว้มั่งนี่ของเก่าๆเนี่ย อะไรเนี่ยมันโอ้ยมัน60 ปีแล้วมั้งเนี่ย นี่ตั้งแต่อะไรเนี่ย เขาถ่ายรูปกันตั้งแต่ดูจอมพลป.จอมพลถนอมกิติกจรอะไรเนี่ยตั้งแต่ไหนสมัยไหนเนี่ย พิธีพุทธาภิเษกครั้งที่เท่าไหร่ร่วมอะไรเนี่ยโอ้นี่โบราณ เป็น ตั้งแต่ น่าจะนู่นละมั้งปี 2000นู่นละมั้งเนี่ยปี 2005นู่นละมั้งเนี่ย จากดูกระดาษแล้วเนี่ยกระดาษเก่าๆเนี่ย ยามพระรามคืออะไร เขาจะมียามพระราม ยามกลางคืนวันจันทร์นั่น เขาก็จะมีอะไรเนี่ยโอ้เยอะตำรานี้ถ้าใครเนี่ยเลิกยกศาลพระภูมินั่น ลักษณะเนี่ยมีลักษณะโง่เฮงด้วยนะครับมันมีถ้าตัวนี้มาถึงลักษณะของโง่เฮงด้วยนะ ตัวนี้รู้สึกว่าจะมีเหมือนมีตำราจีนเข้ามาด้วยนะก็คือพรหมชาติตัวนี้นี่รู้สึกว่าจะบรรจุอะไรไปเยอะเหมือนกันนะ เนี่ยนะครับเขาจะมาให้ดูลักษณะตาของคนด้วยนะครับตาของคนเนี่ยมันบ่งบอกถึงจิตใจของคนด้วยนะ ลักษณะตานะครับ ลักษณะตาของคนนะครับ ตาของคนเนี่ยจะมีตากลมตาเหลี่ยมตาเหล่ตาพองตาไก่ตาปลาดุกตาช้างตาลึกตาสามเหลี่ยม นะลักษณะใบหน้าก็มีลักษณะ คางหมูลักษณะสี่เหลี่ยมผืนผ้าลักษณะกลมลักษณะคางแหลมลักษณะผสม ลักษณะสี่เหลี่ยม ว่าไปนู่นตำราเขาเยอะครับ นะครับก็มีมาถึงจนจมูกนะครับจมูกก็มีจมูกลักษณะจมูกโอ้มีเยอะแยะเนี่ยครับ มีปากมีคิ้วมี ทุกอย่างนะครับมันจะบ่งบอกของคนนะครับว่า คนเราลักษณะหน้าตาอย่างนี้แบบนี้ นะครับโง่เฮงของคนนะครับ มันก็จะบอกนะครับมันก็จะบอกลักษณะแบบ ลักษณะของใบหน้าของคนเนี่ยนะครับ จมูกปาก อะไรหูเหอทั้งหมดนะครับมันก็จะบอกในตำรานะ เป็นตำราโบราณนะครับผมไม่ได้พูดขึ้นเองนี่เป็นตำราพรหมชาติเนี่ยผมดูแล้วลักษณะจมูกแบบนี้ นี่ลักษณะจมูกปากแบบนี้หูแบบนี้นะ เดี๋ยวถ้ามีเวลาอ่านเนี่ยถ้าอ่านจบเล่มเนี้ย ผมจะให้เวลาตัวเอง1 ปีนะครับ สำหรับอ่านให้จบเล่มเนี้ย ตำราพรหมชาติเนี่ย ประมาณ800หน้านะครับประมาณ800หน้าเดี๋ยวผมดูกันทั้งหมดกี่หน้าจนหน้าสุดท้ายเนี่ย 800หน้าจริงๆด้วย เนี่ย800หน้าจริงๆด้วย นะครับเนี่ย เขาเริ่มตั้งแต่ เริ่มตั้งแต่หน้าแรกๆมานะไล่มาลักษณะวันเดือนปีเกิดคนเกิดปีอะไรเดือนอะไรพศอะไรความตกฟากนู่นนี่นั่นอะไรของเขาเนี่ยครับ จนกันมาคิดจนถึงเนี่ยครับมาตรวจดวงชะตาตาม อักษรอะไรของเขาก็ไม่รู้เนี่ย มันเป็นตำราที่รวบรวมแบบฉบับสมบูรณ์ประจำบ้านดูด้วยตัวเองเลยนะครับ มันเป็นตำราโบราณ โบราณมากๆนะครับ ที่พระอาจารย์หลายๆท่านที่เป็นพระนะครับก็ศึกษาจากตำราพรหมชาตินี่แหละสำหรับดูนี่ลายนิ้วมืออะไรพวกนี้ คือเป็นตำราเดียวกันหมดนะครับคือตำราเล่มเดียวแล้วแต่ใครจะเชี่ยวชาญทางด้านไหนว่างั้นเถอะนะครับมันก็ประมาณเนี้ย ก็ใช้มาตั้งนนตั้งนานนะตั้งแต่เป็นสมัยหลายร้อยปีมั้งเป็นพันปีแล้วมั้งตำราเนี้ย แล้วก็สืบทอดกันมารุ่นสู่รุ่นหลานสู่หลานไปเรื่อยๆมาแล้วก็เอามาเขียน เอามาพิมพ์เอามาอะไรเนี้ย แต่คนเรียบเรียงนี่ก็เก่งเนาะ เอามาได้หมดเนี่ยตำราพระคัมภีร์ไตรเพทเนี่ยของพราหมณ์นู่นนี่นั่น เท้า อะไรก็ว่าไปนะครับ เรา กับพราหมณ์เนี่ยเราคู่กันมานานนะครับเราทิ้งเรายังมีพราหมณ์มีพุทธมีพราหมณ์มีพุทธจนมั่วกันไปหมดผมไม่รู้ว่าอันไหนของพราหมณ์ของพุทธกันแน่จริงๆพิธีพุทธก็อีกแบบหนึ่งนะพิธีพราหมณ์ก็แบบหนึ่งแต่คนไทยจับมาใส่กันเนี่ยครับ จับมาใส่กันก็เลยกลายเป็นประเพณีของไทยเป็นเอกลักษณ์ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยจริงๆว่า บางทีมันก็เป็นของพราหมณ์ด้วยของพุทธด้วย นะครับก็เลยมาจับใส่กันก็เลยกลายเป็นประเพณีของไทยเป็นอัตโนมัติไป นะครับเป็นประเพณีของใครจริงๆแล้วมันของพุทธก็ของพุทธนะ ของพราหมณ์ก็ของพราหมณ์ไปเลยแต่ว่าของคนไทยเราจับมาใส่กันมันก็เลยกลายเป็น แบบฉบับของเราเองเป็นเอกลักษณ์เขาเรียกเอกลักษณ์เฉพาะ นะครับเป็นเอกลักษณ์เฉพาะ ของไทยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมว่าเราต้องนั่งอ่านกันหน่อยนะเพราะว่าเขาจะ ค่อนข้างที่เยอะนะครับ มันเยอะเกินนะครับส่วนมากที่เขา ดูกันนะเขาก็เลือกเอามาเฉพาะบางตำราในนี้มันก็จะแยกไปแต่ว่าเอาให้เดี๋ยวเชี่ยวชาญเลยก็ได้นะ อะไรก็ไม่รู้ นะมันเป็นของโบราณนะครับต้องมีเวลานะต้องมีเวลานิดนึงถึงจะ ได้เอาไปอ่านไปอะไรหน่อย นี่เขามีเกิดวันนั้นเดือนนั้นเดือนนี้อะไรเกิดปีละกาลักษณะปีละกาวันอาทิตย์วันจันทร์ อะไรอย่างเงี้ย นะครับเกิดปีกุล นะครับเกิดปีกุลเดี๋ยวเรามาดูกันสิว่าปีอะไร ชวดฉลูขานเถาะใช่ไหมมันก็จะไล่มาชวดฉลูขานเถาะมะเมียมะแม่ ปีม้านะครับปีมะโลง ปีมะโลงปีมะเสง ครับเรามาดูแล้วปีมะโลงปีมะเสงปีขาน อะไรเงี้ย เขาก็จะมีเนี่ยเขาจะมีระบุว่า งูอะไรอ่ะพญานาคอะไรงูใหญ่งูใหญ่วันนั้นวันนี้อะไรเงี้ย ปีมะโรงงูใหญ่มีการฉีกขาดไว้ด้วยนะ เนี่ยหน้า45เรามาดูสิ ปีมะโรงเนี่ยเราไปดูปีมะโรงคือปีนี้ไง นี่ครับเราจะมาดูตำราปีนี้ เราจะมาคุยกันเรื่องตำราปีนี้เดือน5เดือน6เดือน7งูพญานาคงูทัดทองท่านใดที่เกิด นะครับ สำหรับคนที่เกิดปีมะโรงนะครับ สำหรับคนที่เกิดปีมะโรงนะครับปีงูใหญ่หรือพศนี้นะครับปี 2500 ปี2567นะครับเป็นปีมะโรงนะครับเป็นปีงูใหญ่ นะครับพอเป็นปีงูใหญ่เรามาดูกัน นะครับปีงูใหญ่ นะครับปีงูใหญ่นะ ปีงูใหญ่เขาว่าด้วย สิทธิการิยะนะครับสิทธิการิยะนะครับสิทธิการิยะ พระโหราจารย์ นะครับ พระโหราจารย์นะครับ ได้เล่าเรียนมาสืบกันมานะครับว่านะครับ ว่ากันว่าชายหญิงใดที่เกิดปีมะโรงธาตุทอง นะครับว่าธาตุทองนะ ธาตุทองคือเดือนอะไรว่ายังไงเราก็จะว่าไปอีกนะมันมีหลายอย่างคนเกิดปีมะโรงงูใหญ่เป็นเทวดาผู้ชาย ธาตุทองนะครับปีนี้เป็นปีธาตุทองนะครับ ธาตุทองมิ่งขวัญสิงอยู่ที่ต้นงิ้วหรือกอไผ่ นะครับเขาบอกว่าคนปีนี้นะครับ อยู่ต้นงิ้วหรือกอไผ่ลักษณะทำนายผู้ที่เกิดปีมะโรง นี่อ่านตามตำราเลยนะผมไม่ได้อะไรนะอ่านตามตำราเลยตำราพรหมชาติฉบับเก่าแก่ นะครับ เขาบอกว่าท่านผู้เกิดปีมะโรงสิริตกที่ อกพรหม พฤหัสบดีเป็นปากเจรจาเป็นที่พึงพอใจของสมณชีพราหมณ์ทั่วไป แต่มักมีคารมคมคายเฉียบแหลม รู้หลักนักปราชญ์เพศตรงข้ามมักหลงคารมง่ายทำกิจการใดๆมีทางเอาตัวรอดได้ด้วยคำพูดของตัวเองปากเป็นเอกโดยแท้ ครับสำหรับคนเกิดปีมะโรงนะ สำคัญที่ปากนะครับสำคัญที่ปากพูดดีก็ได้ดีนะครับพูดไม่ดีก็ นะครับเป็นเรื่องปกตินะครับถ้าพูดไม่ดีก็คงสิ่งไม่ดีก็เข้ามาหาเราเอง นะครับ พวกเสาเป็นใจนะครับเสาเป็นใจนะ ท่านว่ามักใจแข็งไม่ยอมใครง่ายๆใจบุญกุศลมักโกรธง่ายแต่หายเร็วมีใจซื่อสัตย์ต่อคนทั่วไปแต่ศึกษาวิชาการทูตแต่ถ้าศึกษาวิชาการทูตนะ เขาบอกการทูตก็คือการเจรจากันประมาณว่าเป็นเอกอัครราชทูตหรือเป็นทูตหรือเป็นไกด์หรือเป็นอะไรประมาณนี้ นะครับจะก้าวหน้ามากที่สุดนะครับมีนโยบาย เขาบอกมีนโยบายนะโน้มน้าวจิตใจคนทั่วไป นะครับให้คล้อยตามมติของตนได้อย่างมีกลเม็ดเด็ดพราย รู้ทันเล่ห์เหลี่ยมของคนอื่นทั่วไปนะเขาบอกมานะตามตำรานะไม่เกี่ยวนะ คือตำราอังคารเป็นที่นั่งเขาบอกอังคารเป็นที่นั่งท่าน ว่ามักมีความสุขสมใจเกี่ยวกับ นะครับ กามารมณ์ต่างเพศนะครับ หลงรักให้ความสนิทสนมง่ายไม่ว่าจะอยู่สารทิศท่องถิ่นใด จะมีอำนาจวาสนา สมัครพรรคพวกมิตร สหายใจง่ายรวดเร็ว ได้ง่ายรวดเร็วเขาบอกนะไม่ต้องกลัวอดตายจะมีข้าทาสหญิงชายมากทรัพย์ เงินทองมากเหลือใช้เหลือเก็บนะครับ เขาบอกว่า อังคารเป็นที่นั่งนะครับปีมะโรงนะศุกร์กับอาทิตย์เป็นมือท่านว่าทำอะไรได้ทุกอย่างนะครับแต่จะเอาดีฝีมือไม่แต่อย่าเอาดีทางฝีมือไม่ได้เป็นชายมักปากว่ามือถึงเป็นหญิงมักมีเสน่ห์ในทาง ช่างฝีมือนะครับ เป็นแม่บ้านดี จันทร์กับพุธเป็นเท้าท่านว่ามักชอบท่องเที่ยวหาความรู้สำราญเก็บประสบการณ์มาขีดเขียนให้ คนอ่านสำราญตนเขาบอกผู้ ท่านผู้เกิดปีมะโรง บอกนะ ท่านผู้เกิดปีมะโรงถ้าเกิดระหว่างกลางวันนะครับนะมีความสำราญเบิกบานใจ นะครับหากเกิดเวลากลางคืนมักเดือดร้อนในทำมาหากินเลี้ยงชีพนะครับเป็นคนมีศีลธรรมประจำใจดี นะครับในเมื่อปรางพระมโหสถผู้เป็นปราชญ์ สามารถแก้ปริศนาให้เทวดาฟังหาย ข้อข้องใจ ทั้งชาวมิถิราทั้งมวลก็สรรเสริญเยินยอท่านว่าผู้เกิดปีนี้มักมีเกียรติยศชื่อเสียงเลื่องลือไปทั่วทุกสารทิศ ทั้งยังเป็นที่พึ่ง ที่ปรึกษาของคนทั่วไปมัก เมื่อไปอยู่ ท้องถิ่นใดเขาบอกท้องถิ่นใดนะควรเอาดินดำหรือทราย ไปถมกอไผ่หรือต้นงิ้วนั่น เอาดินดำหรือทรายไปถมกอไผ่เมื่อไปอยู่ถิ่นใดครับบอก กอไผ่หรือต้นงิ้วเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตนและครอบครัว เอาเข้าไป นะครับ ก็คือเป็นตำราเนาะเป็นตำราพรหมชาติผมอ่านให้ฟังสำหรับปีมะโรงนะปีนี้คนที่เกิดประมาณนี้ประมาณนี้เขาบอกว่า ดวงก็คือเป็น เอาง่ายๆก็คือว่าเป็นเทวดาผู้ชายธาตุทองมิ่งขวัญสิงอยู่ที่ต้นงิ้วหรือกอไผ่ เขาบอกว่าเอาสรุปง่ายๆนะเขาบอกว่าคนที่เกิดปีมะโรงนะครับปีนี้นะครับที่ผมอ่านให้นะเขาก็จะบอกว่านิสัยใจคออะไรเนี่ยอะไรเขาก็จะบอกเรามานะครับแล้วทีนี้เขาก็จะบอกว่าไปอยู่แห่งหนตำบลใด นะครับเขาบอกว่า ควรเอาดินดำหรือทรายไปถมกอไผ่หรือต้นงิ้วไม่มีต้นงิ้วก็กอไผ่ นะครับเขาว่ามาอย่างนี้นะในตำรา เขาบอกเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัวเขาว่ามา ตำราเขาว่ามานะผมอ่านให้ฟังแล้วก็ผมก็จะสรุปให้ฟังนี่คือเป็นตำราตามตำราโบราณนะครับตามตำราโบราณตาม ตำราพรหมชาตินะครับตำราโบราณ นะครับ แล้วก็มันก็จะมีแยกออกมาเนี่ยงูขั้นที่เกิดปีมะโรงเดือน5เดือน6เดือน7นะครับเขาบอกเป็นงูนาคราชเป็นพญางู นะครับธาตุทองนพคุณท่านว่ามีบริวาร เขาบอกจะมีบริวารทำราชการจะได้เป็นใหญ่ มีอำนาจวาสนานี่ไงเขาบอกเขาบอกว่า ถ้าคนเกิดปีมะโรงอะนะ ปีมะโรงช่วงเดือน5เดือน6เดือน7เนี่ย รับราชการเขาบอก เขาบอกทำเลือกสวนไร่นาจะไม่ประสบผลสำเร็จจะขาดทุน เขาบอกว่านะ มักขาดทุนค้าขายก็ยิ่งขาดทุนศูนย์กำไรหมดนะสำหรับคนปีเกิดมะโรงนะเกิดมะโรง5 6 7เนี่ย คือควรรับราชการว่างั้นไป หรือเป็นนักการเมือง อะไรประมาณนี้ไม่รู้นะครับแต่ตำราเขาบอกอย่างนี้นะ แล้วก็ผู้เกิดปีมะโรงนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเขาก็จะว่าของเขาไป ครับเป็นตำราเล่าให้ฟัง นะครับอ่านให้ฟังตามตำราแหละว่า อะไรประมาณนี้